เฮ้ย เองก็รีบไปหน่อยนะแฟบ โอ้โหทางด้านของฟรองก์เลอเบิฟครับสับฟาบินโญ่หมอปลาเละเทะเลย บอกว่าโง่เขลามากที่คิดย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียในเวลานี้นะครับ มันยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่าแฟบ โอ้ฟรองก์เลอเบิฟครับตำนานกองหลังของเชลซีรู้สึกเศร้าใจเมื่อเห็นฟาบิโยหมอปลาเนี่ยใกล้ย้ายไปเล่นที่อัลอิติฮัดยักษ์ใหญ่จากซาอุพร้อมวิจารณ์ฟาบินโญ่ว่ากำลังตัดสินใจอย่างโง่เขลาเพราะยังสามารถเล่นในลีกระดับสูงสุดได้อีกสบายๆเลยนะครับ ฟาบินโญ่วัย ยี่สิบเก้า ปีครับไม่ได้เดินทางไปเก็บตัวที่เยอรมนีกับลิเวอร์พูลครับหลังจากที่มีข้อเสนอจากอัลอิติฮัดยื่นเข้ามา สี่สิบ ล้านปอนด์ขอซื้อฟาบินโญ่ไปร่วมทีมส่วนทางลิเวอร์พูลกำลังเจรจารายละเอียดค่าตัวกับอัลอิติฮัดอยู่ด้วยนะครับขณะเดียวกันจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันเฮนโดก็เป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์ที่ถูกทาบทามจากอัลอิติฟากด้วยเหมือนกันนะครับแล้วฟรองก์เลอเบิฟครับอดีตแข้งของเชลซีเจ้าของแชมป์โลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เคยย้ายไปเล่นที่กาตาร์ช่วงปลายอาชีพนะครับแต่เขาไม่ประทับใจเมื่อได้เห็นสถานการณ์ของฟาบินโญ่นะครับเขาบอกว่าเขาได้พูดกับ อี เอส พี เอ็น เขาบอกเลยเออคือผมเข้าใจได้หากคุณอายุเกิน สามสิบ หรือว่าคุณอายุ สามสิบสอง สามสิบสาม แบบจอร์แดนเฮนเดอร์สันคริสเตียโนโรนัลโดหรือว่าคาลิดูคูลิบาลีมันเป็นเรื่องยุติธรรมแล้วที่ผู้เล่นเหล่านั้นต้องการเงินเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวของพวกเขาแต่เมื่อผู้เล่นอายุน้อยกว่า สามสิบ ย้ายไปที่นั่นนะขอโทษทีผมคงต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่โง่เขลามากเออเพราะว่าพวกเขาเนี่ยยังพอมีเวลาสำหรับลงเล่นในลีกทั้งหลายที่ดีที่สุดของโลกได้พวกเขายังไม่ควรย้ายไปเล่นที่ซาอุและผมจำได้ดีตอนฟาบินโญ่กำลังอยู่ในระดับท็อปซึ่งมันทำให้ผมยิ่งเศร้าใจฟาบินโญ่เนี่ยเคยเป็นหนึ่งในตัวหลักที่ทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จอย่างสูงเขามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษและแสดงฝีเท้าออกมาเมื่อตอนที่ฟาบินโญ่จับคู่แดนกลางกับเฮเดอร์สันพวกเขาโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมและอาจจะเป็นสองกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดของโลกในตอนนั้นเลยก็ได้แต่ตอนนี้ผมเศร้าใจกับความคิดที่เขาจะย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียอันนี้คือสิ่งที่ฟรองก์เลอเบิฟครับโอ้โหผิดหวังกับสิ่งที่ฟาบินโญ่ได้ตัดสินใจจะย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียทั้งๆที่อายุยังไม่ถึง สามสิบ ปีนะครับอืต้องมาตามครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเหมาะสมหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปเลยครับผม